สวัสดีเจ้า วันนี้แก้มหอมมาประกาศข่าว เอาเป็นว่าข่าวดีแล้วกันสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ ว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยทางอเมริกามีการ ตื่นตระหนกตกใจนะคะ คนก็เลยไปซื้อของกักตุนเยอะโดยเฉพาะห้างใหญ่ๆนะคะ ห้างคอสโก้หรือว่าร้านอะไรอย่างเนี้ยเจ้า คือตอนนี้เนี่ยก็มีประกาศออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่าจะมีช่วงพิเศษให้สำหรับผู้สูงอายุก็คือว่าช่วง หกโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าจะเป็นช่วงพิเศษที่เปิดให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าไปซื้อสินค้าโดยที่ไม่ต้องไปแย่งอะไรอย่างกับคนอื่นได้ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ อันนี้รู้สึกว่าจะทุกรัฐเลยนะคะ ทุกรัฐเลยที่เห็นเนี่ยก็มีอยู่หลายห้างเหมือนกันที่เห็นชัดๆก็มี Costco แล้วก็อ่า อ่าเป็นอ่า Starbucks เนี่ยเจ้าเป็นเป็นร้านพวก grocery นะเจ้า ก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาสอบถามที่ Good Idea ที วี ว่ามีห้างอะไรอย่างพ่องนะเจ้า